สามวันเกิดที่จะมีคนถูกสเปคเข้ามาจีบ ก่อนจะรับฟังคำทำนายอาจารย์ขอค่าครูเป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็น และพิมพ์อวยพรให้ตัวคุณต่อใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบุญเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ใครอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป ใครอยากเรียนโหรกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรมมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณ ปู่จ๋าลูกอยากรู้ว่าสามวันเกิดไหนที่จะมีคนถูกสเปคมาจีบ และขอคำแนะนำคำตักเตือนจากปู่ด้วย วันพฤหัสบดี วันพุธ วันศุกร์ ขอเสียงคนที่เกิดทั้งสามวันนี้และพิมพ์ต่อใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีปู่จ๋าขอให้หนูโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณเปิดวาสนาเปิดความสำเร็จเปิด ปู่อยากบอกว่าช่วงนี้นะครับ ก็ถึงเวลานะครับที่เราจะสบายขึ้นนะครับ หลังจากที่เครียด หลังจากที่เหนื่อย หลังจากที่ปวดหัวในหลายๆด้านหลายๆเรื่องนะครับวันนี้นะครับถึงเวลาที่ ตัวคุณเองนะครับจะได้เจอสิ่งดีๆนะครับ เป็นเวลาที่หมดหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอันตรายใดๆนะครับ ก็ไม่มากล้ำกลายศัตรูต่างๆนะครับ ก็ถอยไปแล้วนะครับ ถือว่าช่วงนี้ดวงตัวคุณดีมากๆ ในที่สองนะครับ ในช่วงนี้ตัวคุณเองนะครับ รายจ่ายต่างๆก็จะหมดไปกับการที่ ไปดูดวงนะครับ เช่าวัตถุมงคลนะครับ ทำบุญเสริมดวงชะตานะครับ ปล่อยปลานะครับ ต่อชีวิตต่างๆนะครับ สะเดาะเคราะห์นั้นโอกาสที่จะได้มีโชคมีลาภนะครับ จากการทำบุญก็จะมีนะครับ ตอนนี้ปู่ก็บอกว่าอย่าลืมนะครับ ไหว้พระสวดมนต์นะครับ เจริญ จิตนะครับ แล้วก็ทำบุญปล่อยปลาเกินอายุบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำบุญผ้าขาวนะห่อศพนะครับ ทำบุญลงศพจะหนุนนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวคุณ ลูกน้องนะครับ หมายถึงว่านะครับ คนที่อายุน้อยกว่านะครับ ลูกน้องบริวารนะครับ ลูกหลานนะครับ จะนำสิ่งดีๆ นำความสำเร็จมาให้ทำให้ตัวเราชื่นใจนะครับ หรือว่านะครับ ใครอยากเสี่ยงโชคนะครับ ลองนะครับ ขอนะครับ กุมารไอ้ไข่นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่จะ สำเร็จนะครับ ตามที่ใจหวังนะครับ สบายใจนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำมานะครับ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ สบายใจได้นะครับว่าสิ่งต่างๆนะครับ จะเริ่มเข้ามาด้วยดีนะครับเรื่องเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องของความสัมพันธ์ความรักต่างๆนะครับ ก็จะราบรื่นนะครับทำให้คุณตัวคุณสบายใจมากขึ้น นะ เดินหน้าต่อนะครับ ไม่ต้องรอแล้วนะนะครับ ในช่วงนี้ตัวคุณเองนะครับ จะมีนะครับพลังงานมีความแข็งแกร่งนะความเด็ดเดี่ยว อยากจะพ้นชนไปนะครับจากจะไปทำนู่นทำนี่นะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเดินหน้าต่อนะครับ ไม่ต้องรอนั้นลุยเต็มที่นะครับ สิ่งดีๆรออยู่ ความสำเร็จรออยู่ขอให้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ เพื่อสิ่งดีๆที่จะมีมาสำหรับทุกคน ใครที่ดวงตก ฐานดวงชะตาติดขัด มีอุปสรรค มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ มาตรวจดวงชะตานะครับ กับอาจารย์นะครับ ด้วยการตรวจดวงชะตานะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าดาวไหนดี ดาวไหนร้าย ตกเรือนชะตาไหนนะครับ ที่มันทำให้เกิดวิบากกรรมเก่าต่างๆนะครับ ที่ตามมานะครับ เราจะมีวิธีแก้วิธีการวิธีเสริมอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ดูดวงส่วนตัวนะครับ มีโปรตอนนี้ ห้าเก้าเก้า นะครับ กดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์